สำหรับประเทศไทย วิทยุได้เข้ามาครั้งแรกในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อบริษัทเทเลฟุงเก้นซึ่งมีห้างบีกริมเป็นตัวแทนในสยามได้ติดต่อกับกระทรวงโยธาธิการเพื่อให้นายช่างวิทยุเดินทางมาพร้อมกับเครื่องรับส่งวิทยุ2เครื่องเพื่อมาทดลองให้รัฐบาลสยามดูนายช่างวิทยุของบริษัทเทเลฟุงเก้นจึงได้จัดตั้งสถานีวิทยุชั่วคราวขึ้นที่ภูเขาทองและที่เกาะสีชังแต่ผลออกมาไม่ดีเท่าที่ควรต่อมาในปีพ.ศ. 2450 เมื่อระบบวิทยุได้รับการพัฒนามากขึ้นกองทัพเรือจึงได้สั่งซื้อเครื่องรับส่งวิทยุแบบมาโคนี่มาใช้ในราชการโดยในปีพ.ศ. 2456 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบัญญัติให้ใช้คำว่าวิทยุแทนคำว่า radio และใช้กันอย่างแพร่หลายตั้งแต่นั้นมาต่อมาในปีพ.ศ. 2471 มีการทดลองส่งคลื่นวิทยุกระจายเสียงในประเทศไทยเป็นครั้งแรกโดยกรมไปรษณีย์โทรเลขจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2473 จึงได้มีการออกอากาศอย่างเป็นทางการในพื้นที่กรุงเทพ